ออกไปแพ้น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะคะ1-0แมนยูไนเต็ดนะคะจะได้กลับมาเล่นในบ้านนะคะสวัสดีค่ะเจอกันเช่นเคยนะคะกับช่องซ้อนุ่น'โอลด์แทรฟฟอร์ดประจำวันที่ 6 นะคะเดือนเมษายน 2568 ค่ะไปฟังข่าวรายวันกันเลยแมนยูไนเต็ดนะคะเจอกับแมนซิตี้แต่ต้องเจองานโหดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยในการต้อนรับแมนซิตี้ทีมร่วมเมืองรูเบนอโมริมนะคะกุนซือโปรตุเกสนะคะไม่มี option ในการปรับทัพมากเท่าไหร่นะคะแต่อาจจะใช้งานเมสันเมาท์ค่ะกองกลางอังกฤษกลับมาเล่นผู้รักษาประตูนะคะก็คืออองเดโอนาน่านะคะถูกโจมตีอีกตามเคยเกมบุกไปแพ้ฟอเรสนะคะพุ่งอยู่กับในจังหวะที่เสียประตูด้วยให้กับแอนโทนีเอลังการวมแล้วนายด่านตาข่ายทีมชาติเคเมรูเซฟลูกอันตรายจากนั้นได้อีก 2-3 หนจึงไม่มีเหตุผลที่เขาจะเสียตำแหน่งนายทวารมือหนึ่งไปค่ะส่วนกองหลังนะคะวันนี้นะคะเรนี่โยโรนะคะแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นุเซมาซาวีนะคะถือเป็นตำแหน่งที่เดาใจอโมริมได้ยากที่สุดเนื่องจากแมนยูไนเต็ดนะคะมีตัวเลือกในเกมรับมากมายเลยแม้ส่วนใหญ่นะคะที่จะไม่ใช่สตาร์ระดับท็อปแถมชื่อชั้นไล่เลี่ยนะคะกันอีกต่างหากอย่างไรก็ดีนะคาดว่าเกมนี้แม็กไกวร์นะจะกลับมาออกสตาร์ทหลังเล่นเป็นตัวสำรองในตำแหน่งกองหน้าช่วงท้ายเกมนัดก่อน 2 ทีมแมตช์ขนาบข้างนะคะน่าจะเป็นเรนี่โยโรกับนุเซมมาซาวีนะคะโดยที่มัสไตเดลิกนะคะน่าจะได้นั่งข้างสนามก่อนนะคะเพราะว่าจะรำศึกอย่างต่อเนื่องหลายเกมบ้างนะคะก็จะมีนะคะวันนี้ดิโอโก้ดาโลสนะคะบูโน่เฟนันด้วยแล้วก็มานูเอลอูกาเต้นะคะแพทริกดอกูเกมนี้เฟนันนะจะกลับมาทำหน้าที่จอมทัพตามถนัดด้วยเหมือนเดิมหลังเกมแพ้ฟอเรสต์ถูกกดดันให้เล่นสูงจนแผงฤทธิ์ไม่ออกเลยนะคะเพื่อเปิดทางให้อูกาเต้กับกาเซมิโร่นะคะสวมบท2กองกลางตัวรับแพ็คคู่นี้ไม่พ้นนะคะพาทริกดอกูนะคะกับดิโอโกดาโลสเนื่องจากทั้งสองไม่มีคู่แข่งแย่งชิงตำแหน่งกองหน้านะคะวันนี้จะมีเมสันเมาส์นะคะลัสมูนฮอยลุนนะคะอเลฮันโดกานาโซแพ้เจ้าป่านะคะกานาโซโดนจวกเละเป็นว่าเล่นเลยบอลชายเดี่ยวไม่เลิกด้วยนะคะด้วยการพาบอลบุกขึ้นไปจังหวะสองยิงทุกครั้งนะคะชนิดไม่คิดจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมเลยเน็ตที่สตาร์ออเจนไตนะคะมีความเร็วด้วยโดยสามารถนะคะพาบอลบุกตะลุยไปคนเดียวได้เขาจะได้ลงเล่นต่อเพื่อให้เป็นตัวทีเด็ดของทีมค่ะสำหรับเกมนี้นะเมาส์จะได้ลงเล่นนะคะเป็นตัวจริงด้วยหลังฟิตสมบูรณ์แล้วค่ะพี่ๆขณะที่ฮอยลุนจะเขี่ยโจชัวเซิร์กซี่นะคะตัวสำรองบ้างนะคะเนื่องจากผีแดงจะอาศัยความใหญ่ของกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กเป็นตัวชนนะคะกับแผงหลังแมนซิตี้สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะพี่ๆอย่าลืมนะคะไปชมไปเชียร์คู่บิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้ดุเดือดแน่นอนค่ะฝากนะคะกดหัวใจกดติดตามและก็ repost นะคะกับคลิปนี้ให้กับซ้อนุ่นด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆข่าวสารดีๆนะคะสำหรับข่าวรายวันฟุตบอลค่ะวันนี้นะคะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ